โลกใบนี้มีเรื่องสนุกสนุกมากมายรอเราอยู่ วันนี้แหละเราจะได้ไปท่องโลกกว้างด้วยกัน
แค่เห็นเธอแล้วก็ใจละลาย ใจละลาย ใจละลาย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 สายตาเมื่อสัมผัสหมดเรี่ยวแรงต้านทานใดๆใจละลาย ใจละลาย ใจละลาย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 ล้อมละลายในพริบตา และแต่จริงเพิ่งเคยได้พบเจอ เกิดความรู้สึกที่พิเศษเพียงแค่ทันทีที่พบเธอ แปลกแค่เพียงสบตาเมื่อแรกเจอ ใจก็ล้อมละลายไปเลย สายตาเธอที่จ้องมองกัน สายตาเธอที่มองฉันเล่นเอาฉันใจทั้งใจไหวหวั่นเหมือนไม่มองไม่เห็นแค่เพียงไม่นาน ที่สุดใจฉันก็คงต้องแพ้ แค่เห็นเธอแล้วก็ใจละลาย ใจละลาย ใจละลาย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 สายตาเมื่อสัมผัสหมดเรี่ยวแรงต้านทานใดใจละลาย ใจละลาย ใจละลาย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 ล้อมละลายในพริบตา
อย่าห่วงว่าฉันจะเป็นจะตายห่างกันไว้ยิ่งไกลก็ยิ่งดี อย่างวันนั้นทิ้งกันอีกทีไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม อยากให้ซึ้งให้คนมันตื้นตันบอกกับฉันสักคำให้ชื่นใจจากวันนี้จนวันสุดท้ายจะไม่ย้อนคืนมาอีกเลย ทางใครก็ทางมัน
สายตาเธอที่จ้องมองกัน สายตาเธอที่มองฉันเล่นเอาฉันใจทั้งใจไหวหวั่นเหมือนไม่มองไม่เห็นแค่เพียงไม่นาน ที่สุดใจฉันก็คงต้องแพ้ แค่เห็นเธอแล้วก็ใจละลาย ใจละลาย ใจละลาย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 สายตาเมื่อสัมผัสหมดเรี่ยวแรงต้านทานใดใจละลาย ใจละลาย ใจละลาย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 ล้อมละลายในพริบตา